อธิโมกเชื่อ ตัดสินใจเชื่อ
ศรัทธาที่มีกำลังแรง
อ่า
แรงแก่กล้า
อืม อ่า
ปะพหะ
ความเพียร
ความเพียรอย่างแรงกล้าสุข
อืม สุขสุขกายสุขใจ
ความ สุขสบาย
อืม
ญาณปัญญาแก่กล้า
ปัญญารู้ อ่าคือ
อุปถะ
คือทั้งทั้งเก้าอย่างอะทั้งเก้าอย่างอะดีหมด แต่ว่า อ่านิกันตินั่นน่ะ
ความยินดีและ
ความยินดีพอใจอย่างแรงกล้าว่าข้าพเจ้าเนี่ย
พอใจ
ได้บรรลุแล้ว
มัคคยาน
เออ ได้บรรลุแล้ว
ขยานเหรอ
เออ เราได้บรรลุแล้ว เออ วิปัสสนูปกิเลสนะ เนี่ยในแต่ละหมวดตอนน่ะเราจะต้อง เออ รู้ว่า เออว่าตอนนี้แต่ละตอนไหน เอาหมวดหมวดเจ็ดไปถึงไหนแล้วหมวดเจ็ดแล้วยังเราอ่ะหมดเจ็ดแล้ว อ่าหมวดเจ็ดที่ปฏิบัติหนึ่ง กรรมกิเลส สอง ทิฏฐะ ประโยชน์ สาม วัตถุ อันนี้เนี่ยหมายความว่าในบทที่จะต้องเรียนรู้ วิชาพุทธาพุทธานุพุทธะและศาสนาพิธี เราเริ่มจากตรงไหนบทที่หนึ่ง ทรงประกาศ สอง พิจารณา เรียนหรือยัง อ่าพิทรงพิจารณา สามสองโปรด
ปัญจวัคคีย์
สาม
ระบบและสหาย
สี่
สาม
ห้า
เก้า
อ่า หมวด ต่อไป
สอง
บทที่สอง ออกบวช
สอง
สองพระสารีบุตรนิพพาน
สอง สารีบุตร
สามพระมหาโมคคัลลานะนิพพาน
สาม มหาโมคคัลลานะ
อืม บทที่สาม
สี่
ภาวะลี
อ่าบทที่สี่
พุทธมันตาลีบุตร
หนึ่ง สอง
สอง
อ่าบทที่ห้า ความหมาย
ความหมาย
บทที่หก หนึ่ง สอง สาม
นิยมสวด
สี่
พิธีเจริญพระพุทธมนต์งานมงคลสมรส
ห้า
พิธีเจริญพระพุทธมนต์งานอาเผานา
หก
งานทำบุญต่อนาม
เจ็ด
พิธี
พระพุทธมนต์
งานวางศิลา
ศิลาฤกษ์
แปด
อานิสงส์การเจริญพระพุทธมนต์
ดูนะ ที่ว่าเป็นพิธีต่างๆเนี่ย เป็นพิธีกรรม อ่าเป็นพิธีกรรมที่จะทำให้ เอ่อเรื่องพิธีกรรมต่างๆเนี่ย นะให้ให้ผู้ ให้ ให้นักศึกษา ตีโททั้งหลายเนี่ย ได้รู้ว่า สำคัญที่สุดคือ เพื่อหนุนให้บุญเกิดไหม เพื่อหนุนให้บุญเกิดไหม เขาจะหันหน้าไปทางไหน ดูงานพิธีเขาที่โทเขางานพิธีเขาหันต่อเขามีแต่งานบ้านนอกแหละหันหน้าหาพระน่ะ เออ งานหลวงเขาหันอย่างนั้นอย่างนั้นแน่ ไม่ได้สังเกตกันหรือไงไม่รู้ โอ้ยไปมาแล้วก็ลืมหมดเนาะ ลืมหมดอะจักนี่เคยนี่อย่างแน่ว่าท่าน ไม่รู้หรอกว่า แกไม่ใส่ใจจริงๆเลย สมควรแล้วล่ะที่จะให้สัปเหร่อเป็นครูอ่ะ เออ เอาก็จูงดิ เออ บทที่เจ็ดอ่าบทที่เจ็ด พิธีสวดพุทธมนต์ หนึ่ง
สวดพระอภิธรรม
สอง
พิธีทำบุญหน้าศพครบรอบ
ห้าสิบ
สาม สี่ ห้า
การฉลองปฏิบัติ
ฉลอง
หก อ่าอ่านไว้ตัวเขาก็มี คือในศาสนาพิธีนี้เขามีรูปแบบของเขา ต่อไป อันนี้เป็นวิชาอุโบสถบทที่หนึ่ง
ความหมายของ
หนึ่ง สอง
ความเป็นมาของ อุโบสถ
สาม เนี่ยไปถามญาติโยมที่รักษาศีลนะไม่รู้เรื่องหรอกเนี่ยว่าเราขาดไตรสรณคมยังไงไม่รู้หรอก ก็ว่ากันแค่นั้นนะ ได้รุนของลุงสางก้อนใหม่ก็จบละ ไม่เพราะว่าเราเอาอรุณเป็นเกณฑ์ ใช่อรุณเกิดเอาอรุณขึ้น ก็วันหนึ่งคืนหนึ่งนั่นแหละ
หนูก็คิดว่าไอ้วัน
วันหนึ่งคืนหนึ่งนั่นแหละก็คืออรุณหนึ่งอรุณน่ะเอาอรุณเป็นเกณฑ์ อรุณขึ้นหัววันใหม่แหละ ก็เริ่มบริโภคได้ก็เริ่มวันใหม่นั่นแหละเขาก็ไม่ได้ไปเก้าโมงนะคุณบริโภคอ่ะ
นึกว่าจะต้องไป
ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าคุณบริโภคเก้าโมงแล้ว วันต่อไปคุณต้องถึงเก้าโมงแล้วบริโภคไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เอารุนเป็นเกณฑ์ อืม
สว่าง
อรุณอรุณ เขาเอาอรุณเป็นเกณฑ์ไม่ใช่เอานาฬิกาอ่า ต่อไป สอง <coughs> อุโบสถข้อที่หนึ่ง
เวรมณี
อุโบสถ อุโบสถ
มุสาวาทาเวรมณี สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา วิกาลโภชนาเวรมณี นัจจคีตวาทิตวิสุขทัสนา อุจจาสยนะมหาสยนา
บทที่สี่
รักษาอุโบสถศีล
หนึ่ง
หนึ่ง สมาทานอุโบสถศีล
สอง
ข้อควรปฏิบัติขณะรักษาอุโบสถ
บทที่ห้า
อานิสงส์การรักษาอุโบสถศีล
หนึ่ง
อานิสงส์ในมหาปรินิพพานสูตร
สอง
สิ่งที่ทำให้อุโบสถศีลมีอานิสงส์มากหรือน้อย
เพราะอันนี้เป็นแนวของปัญหาแล้วเห็นไหม เอออันนั้นคือ เราไปดวดดูว่าเราจะต้องไป สนใจยังไงในข้อต่างๆ คราวที่แล้วเราพาไปถึงไหนแล้ว หน้า หกสิบเอ็ด
พระอัครสาวก
ดูอัครสาวกอ่ะ โปรดพระสาวกไหน ประกาศพระศาสนา เวนยสัตว์อุคติตันยูวิปติตันยูนัยยะ ดู ปัญจวัคคีย์ รายละเอียดมีดูไปดูรายละเอียดนะ อ่าโกนทัญญะวปะพัติยะมหานามะอัสสชิ เนี่ย โปรดปัญจวัคคีย์ปัญจวัคคีย์ ปัญจวัคคีย์ด้วยอะไรธรรมจักรกับวัตนสูตร และสำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้ด้วย อนัตตลักขณสูตร อ่า คือแรมหนึ่งข้ามสองสามสี่ห้าไล่ไป มีรายละเอียดมากเลยตรงนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่อธิษฐานนั้นอาจจะดินห้าร้อย พันหนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพัน เอ่อปัญจวัคคีย์เนี่ย สำเร็จเป็นพระอรหันต์ด้วย เบื้องต้นอะไรแหวว
ธรรมจักร
อนัต
เบื้องต้นฟังอะไรธรรมจักร ธรรมจักรกับวัตนสูตรสุดท้ายเป็นพระอรหันต์ด้วย นะอนัตตลักขณสูตร
อาทิตระ อนัตอนัตตลคณะ
อย่าเอามาปน ร้อน นะมันร้อนอนัตตลกนสูตรเนี่ย สรุปความแล้วเนี่ยท่านพระปัญจวัคคีย์เนี่ย ฟังธรรม สองหมวดแล้วก็ปกิณกะนะมีปกิณกะเนี่ย ปกิณกะก็ไม่รู้ว่าว่ามีอะไรบ้างใช้คำว่าปกิณกะ แต่สูตรใหญ่ๆอะ สูตรใหญ่ๆก็คือ พระปัญจวัคคีย์ ได้ฟังธรรมจักรกับปวัตตนสูตรกับพระพุทธเจ้า และอนัตตลกนสูตรกับพระพุทธเจ้า จึงได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์สิ้นกิเลส แต่ไม่เรียกว่าเป็นพุทธเจ้าเป็น สาวกอรหันตสาวก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอันนั้นตรัสรู้เองแต่อันนี้เป็น อรหันตสาวก สำเร็จจากการฟัง ไม่ได้มีปืนผาหน้าไม้นะ สี่สิบห้าพรรษาเนี่ย แสดงธรรมแล้วแสดงอีกแสดงธรรมแล้วแสดงธรรมอีก สี่สิบห้าปี
พระธรรมธรรมจักร จำเป็นไหมว่าจะต้องสวดเวลา
อ๋อ
คณะผู้ปฏิบัติธรรมร้องว่า ผู้มีผู้มีอายุทั้งหลายบอกว่า คุณจะเอาธรรมจักรมาสวดช่วงเช้าได้อย่างไรคุณจะต้องไปสวดช่วงบ่ายหรือเย็นเราบอก
อ๋อ
ไม่จำกัดเวลา
ไม่ เว้นไปแต่ลืมกับรับบอกแค่นี้นะเออเพราะเป็นธรรมะของพระพุทธเจ้าใช่ไหม
เข้าใจว่าเขาแย้งมันเป็นมันมีหลัก
เอาหลักเอาหลักอะไรมาแย้ง
ก็เลยถามว่า
เอาหลักอะไรมาแย้ง
จำกัดเวลา
ไม่ไม่ไม่ การปฏิบัติธรรมเนี่ยเว้นไม่แต่ลืมกับหลับใช่ไหม ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ยถ้าฟังตอนเช้าบรรลุตอนเช้าฟังตอนเย็นบรรลุตอนเย็น
บวชธรรมจักรต้อง บ่าย
ได้ไม่ไม่ ไม่มีไม่มีไม่มีข้อมูลเหล่านี้ไม่มีไม่มีเออ แล้วแล้วที่ไปดูตอนพระเจ้าแสดงธรรมตอนไหนอ่ะ
ทุกตอนเหรอคะ
ไม่ใช่ธรรมจักรที่แสดงกับปัญจวัคคีย์อ่ะ อ่า อาวนาสาหาบูชาน่ะ อาวนาสาหาบูชาน่ะท่านแสดงตอนไหนอ่ะ
มันเป็น
ไม่หรอก
มันเป็น
เนี่ยคือความไม่รู้ของชาวพุทธเนี่ย
กลางคืน
เป็นเรื่องที่น่า ต้องอดทนนะนักศึกษาทั้งหลายพวกเราเนี่ยต้องอดทนกับเขาให้มาก อดทนกับความไม่รู้เขาเนี่ย คำว่าเขาเนี่ยเป็นไง แล้วแล้วก็บอกว่าที่เอามา สวดอายุของอ่า อ่าหกชั้น หรือ สิบกว่าชั้นอะไรเนี่ย อันนั้นก็แล้วแต่ว่ามันเป็นค่านิยม อ่าหรือหรือความที่เราทั้งหลายจะมากำหนดเอาเท่านั้นแหละ เออ สวดตอนไหนก็เทวดาชื่นชมโสมนัสตอนนั้นบอกแกเลยอ่า บอกแกเลยงั้นเออแกต้องเอาต้องเอาเทวดามาขู่แกบ้าง เนี่ยเทวดาก็มาฟังพวกเรานะ
ที่มันขึ้นบันไดชั้นแรก
พรหม ภูมิสิบห้า
จาตุ
จาตุมอ่ะ
กามมันอยู่ในกามสิบเริ่มจาก
รูปเทวดาหกชั้น รูปประภูมิ ผู้ประภูมิสิบห้าเวทสัน ที่บอก
อสัน
สิบห้าชั้นฟ้า อ่า แล้วก็ เอ่อ ไม่มีอ่ะ
สิบห้าชั้น สิบหกชั้น
เออสิบหกดอก
สิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินอะไรอีก จำไม่ได้แล้ว
มันไม่ได้กุศโลบายเรามันทำให้เราหลงมากกว่าเก่า แค่หลงแค่นี้ก็ยังไม่พอยังมาซ้ำกูอีก เออ คือแค่เทวดาเนี่ยไปเรียนจบว่าจะเนี่ยที่แรกว่าจะจบแล้วเนี่ย ไปเรียนเทวดาเทวดานี่นะ อ่าพวกเราเนี่ยที่อาบพระเจ้าจักรพรรดินี่อาบน้ำสามเวลาแล้วก็ปะผมสมด้วยน้ำหอมนี่นะ เขาบอกว่าเป็นร้อยโยชน์ยังเหม็นเหมือนหมาเน่าเนี่ยและไอ้พวกนี้มันจะเป็นเน่าขนาดไหนเนี่ยเนี่ย เราไม่ได้เหมือนพระเจ้าจักรพรรดิอ่ะ เออบอกว่า
เรารู้ตัวเราเองว่าเราเหม็นแค่ไหนเพราะมันหายใจ ถ้า เรา
<laughs> กรุณาอย่ามาใกล้นะอยู่ห่าง
ใช่พอเราเป็นหวัดเนี่ยข้างในเหม็นเน่ามากเลยหมอ
ๆใช่
ใช่ค่ะ
ถ้าเรายิ่งสังเกตนะ
ค่ะ
อืม ข้างในเนี่ยระเบิดออกมาเลย
ค่ะ
ถึงบอกว่าถ้าปิ้นหนังออกมาดูเนี่ยจะไล่แมลงวันไหวไหมเนี่ย
รู้ว่า เมื่อถึงเวลานั้นก็รู้เอง
เออ ปิ้นออกมาดูที่ว่าเนี่ย
ใช่
แล้วเอาจะเอาแมงวีมันจะมาขึ้นขนาดไหนเนี่ย
ใช่
เออ
สภาพของตัวเอง
เห็นหรือยังว่ามันระทมระทวยขนาดไหน คือ อ่าเราเราชี้แจงกับอ่ากับผู้ที่เขาไม่เข้าใจว่า
ระทมเลย ไม่ระทมระทวย
ถามว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ย
เราไม่เห็นดีกว่า
เมื่อแสดงตอนไหน เมื่อแสดงตอนไหน ก็ฟังแล้วก็ชื่นใจตอนนั้น ใช่ไม่ใช่ อ่า แล้วศรัทธาก็เกิดปลาบปลื้มปิติแล้วและทำไมจะต้องรอไปตอนเย็นเออเอาซะตอนนี้ไม่ดีหรือตอนเช้าเนี่ยเราสวดตอนเช้าเนี่ยเรามีแรงแข็งขันกินอิ่มแล้วสะดวกแล้วเออถ้าเกิดว่าเราไปถึงตอนเย็นเนี่ยเราไม่ได้อยู่ถึงตอนเย็นเราจะ เราก็ไม่ได้สวดดีๆมันก็จะตายก่อนซะละมั้งน่ะ เออไม่ได้สวดอีก เนี่ย มันเป็นเรื่องนะ อืม คือคือแสดงเรื่องธรรมไม่เป็นธรรม เรื่องไม่เป็นธรรม กับว่าเป็นธรรม อ่า อ้าวไปสวดให้คนเกิดงั้นมันจะตายอยู่เนี่ยไปสวดให้พี่ทำให้เขาฟังไปสวดโน่นนี่แล้วมันจะตายทำไงมันจะได้ทางไปสวรรค์ไหม คือคือเราต้องหาเหตุผล หาปัญญา อ่าให้ให้เหมาะสมล่ะเขาจะได้ มี มีความเชื่อมั่นว่า พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย ไม่ประกอบด้วยการนะ อากาลิโก ไม่ประกอบด้วยการ หมายความว่า จริงๆแล้วหมายถึงมรรคสี่ผลสี่อ่ะ มรรคเกิดผลก็เกิดไม่ไม่มีการเวลาแต่ว่าในภาพรวมแล้วเนี่ย จะเป็นบทไหนๆถ้าเป็นธรรมะของพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ย นำมากล่าวนำมาสาธยายเนี่ย เอ่อ บอกว่าธรรมาสเนี่ยต่ำไม่ได้นะต้องยกขึ้นสูงอ่ะ ทำไมต้องยกสูงเพราะ เป็นพระธรรมคำสอนอ่ะต้องยกไว้อ่ะ คนที่ไม่ต้องไปนั่งฟังพนมมือฟัง พระเถระพระเถระฟังเนนเทศก็ต้องพนมมือฟังเพราะเคารพ ทำตามคำสอนโน่นไม่ใช่เคารพเนน อ่า เราบอกว่าเอาที่โยมไหว้เนี่ยเอาโยมไม่ไปไหว้ท่านนะโยมไหว้ บุญทานการกุศลโยมนึกถึงอัญชลีในพระรัตนตรัยนะโน่นไปโน่นนะให้มันไปไกลๆอย่ามาวนเวียนอยู่แถวเนื้อหนังนี่ ฟังไหมเนี่ย จะหลับแล้ว สาม สาม โปรดยสกุลบุตรและสหายยสกุลบุตร อ่าบางทีเราไปฟังเสียงพยศขึ้นมาอ่านพยศขึ้นมา เอ๊ ก็คือมันอ่านภาษาไทย แต่ยะสะเนี่ยมันออกเสียงเหมือน บาลี ที่นี่วุ่นวายหน่อยที่นี่ขัดข้องหนอถามว่าทำไม ยะสะเนี่ยก็เคย ในอดีตน่ะเคยไปเผา เอาศพ อ่าในป่าช้าผีดิบน่ะ ช่วยกันเอาศพมาเผา เออ เอาศพมาเผาแล้วก็ไปแทงศพ มันก็แตก ออกมาก็ได้อสุภะ สัญญา ความจำว่าไม่สวย เออในพวกที่ไปด้วยกันนั่นน่ะ เออ แล้วก็กลับไปบอกพวกที่อยู่ในบ้านพวกนั้นก็ได้ อสุภะสัญญาเหมือนกันหมด มาในชาตินี้ จึงมาเห็นว่า พอตื่นขึ้นมากลางดึกอ่ะ ปัญญามันเกิดไปลุงนภาเลย นอนอ้าปากน้ำลายเหย ที่นี่วุ่นวายหนอ
นอนเกลื่อนกลาดเลย
ที่นี่ขัดข้องหนอ <coughs> อ้าวจริงนะ เออ จริงๆมันคือเบื่อคือเบื่อจริงๆไม่มีไม่มีคำอื่นจะว่าเบ้าแทนมัน ถ้าเบื่อแล้ว อาตมาเนี่ยพยายามจะนึกอยู่นะน้อมนึกไปว่าเนี่ยถ้าเราเกิดมาเป็นมนุษย์อีกครั้งเนี่ย เราจะต้องกลับไปอยู่ในท้องแม่แล้วอีก ไม่รู้แม่คนไหนก็ไม่รู้อะและจะต้องนอนขดนอนคู้อีกอีกสิบเดือน แล้วกว่าจะออกมาอีก แล้วกว่าจะโตกว่าจะจำความได้อีกลองดิแต่ถูกทุบถูกถีบกว่าจะโตขึ้นมาได้ไปเกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิหรือมิจฉาทิฏฐิเอาอีกแล้ว มันเป็นปัญหาของเราตลอด อ๋อ เอออันนั้นเป็นกรรมของท่าน พระศิวลี อืมไปดูรายละเอียดนะ <coughs> หรือจับประเด็นเราก็ได้ว่า ยสกุลบุตรพร้อมสหายเนี่ย เขาจะถามว่าฟังธรรม พ่อ พ่อฟังธรรม อนุปุพพิกถาและก็อริยสัจสี่ อ่า อนุปุพพิกถาและก็อริยสัจสี่ เราดูหยาบๆไปก็ได้เราก็เข้าใจได้ เนี่ย ว่า พระยสกุลบุตรเนี่ย บรรลุเป็นพระอรหันต์ตั้งแต่ฆราวาสเลยนะ เออ ตั้งแต่เป็นฆราวาสเลยนะ ถ้าหมดกิเลสแล้วเนี่ยจะไม่มีความยินดีในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะอีกนะ ให้เราเข้าใจนะแต่ที่เรายังยินดีกันอยู่เนี่ยเรายังมีกิเลสไม่ละจางคายนะ อันนี้เราอย่ามาว่ากันนะที่เราชอบกันอยู่เนี่ยอย่ามาว่าเราไม่ได้นะเออ เอออย่ามาว่าเราเราจะว่าตอแหลนะ เออ ถ้าเราหมดกิเลสเมื่อไหร่แล้วเราจะหมดเราจะไม่มาดูหน้าพวกเธอแล้วนะ แต่ถ้าเรายังมีกิเลสอยู่นะเราจะจ้องดูหน้าเธอนะ คือสำเร็จเป็นพระอรหันต์เมื่อไหร่เนี่ยมัน หมด เออ โลภโกรธหลง อ่ามันหมดเลย นะ ต่อไปชฎิล ชฎิลเนี่ยพุทธเจ้าไปแสดง อ่า โปรดปัญจวัคคีย์เอ่อภัททวัคคีย์อยู่สามสิบเห็นไหม ก็เอาหญิงโสเภณีไปด้วย ทีนี้ไอ้โสเภณีเนี่ยก็ ไป ไปลักเอาของก็อีกแหละโสเภณีก็ไอ้พวกนี้ก็ตามหาเจอพุทธเจ้า พุทธเจ้าก็แสดงธรรมว่า จะแสวงหาคนอื่นกับแสวงหาตนอย่างไหนประเสริฐกว่ากัน พวกนั้นตอบว่าแสวงหาตนประเสริฐกว่าจึงแสดงธรรมโปรดภัททวัคคีย์ทั้งหมดสามสิบ ก็ส่งไปประกาศพระศาสนาอีก เห็นไหมไปเที่ยวลื่นลมนะแต่มีบุญไปเจอพุทธเจ้า เออ ไปเที่ยวลื่นลมอะ แล้วพระองค์ก็ไปที่อุรุเวลาเสนานิคม อุรุกัสสปะ คัดนัก นาทีกัสสปะขยากัสสปะ ห้าร้อยสามร้อย สองร้อย เออพันสามทั้งหัวหน้าคณะ เออ ฟังอาทิตตปริยยสูตรพระพุทธเจ้าไปทรมานพวกนี้อยู่ สามพันห้าร้อย ปาฏิหาริย์ แสดงปาฏิหาริย์น่ะ เพราะพวกนี้บูชาไฟ ชาวเมืองนับถือมากเลย พวกนี้ ไปดูในอรรถกถา สามพันห้าร้อย นะ เหาะในอากาศ ฝนตกน้ำท่วมก็เดินจงกรมอยู่ ไอ้พวกนี้ก็ขี่เรือไปดูโอ้ยพระสมณะโคดมเดินจงกรมฝุ่นตลบอยู่โน่น เขายังสู้เราไม่ได้หรอกเราเนี่ยเป็นพระอรหันต์ เข้าใจตัวเองว่าเป็นพระอรหันต์ ไปอ่านแล้วจะเห็นว่าโอ้ พวกนี้มีฤทธิ์มากนะ พญานาคอยู่ในถ้ำเอาพญานาคขดใส่บาตรมาให้มันดูมันยังไม่เชื่ออีกอะ อ้าวโอ้ไปเตรียมเลย เออ พาเดินจงกรมแถวนั้นแล้วก็ปล่อยเขานั่งไปนะหนึ่งชั่วโมงเออมาแล้วนะ ได้เวลา นัดไว้บ่ายสอง <coughs> เขามาบ่ายสองอะ ตามเวลา อ่าเข้าไป อ่า
ไม่นอนอีกนะ
อ่าอิทธิพล เข้าไปตรงนั้นเลย เข้าไปจงกรมเลยเดี๋ยว มีวิทยากร ที่บาย เข้าตรงนั้นเลย เข้าเข้าสายนั่นเลยในป่าเลย ในป่าเลยอ่า
ไปไหนมาเปียกเนี่ย ไม่นอนมันแห้งกันเลย
อ้าว ก็เขาก็ว่าเขามีฤทธิ์นะ เขามีคนนับถือมากอะเออ เออ เพราะเป็นคนมี ฤทธิ์มีเดชมีอะไรเขาอะเออ เอาต่อไป อันนี้อันนี้ไปดูรายละเอียดว่า แสดง อาทิตตปริยยสูตร พูดถึงอายนะภายใน อายนะภายนอก เป็นของร้อน ร้อนด้วยราคะโทสะโมหะ และทุกชาติชรามรณะ เขา เมื่อแสดงธรรมจบ ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์หมด เออ อันนี้รายละเอียดให้ นักศึกษาไป ดู และเราจะได้ความรู้ จากนี้ไม่ใช่น้อยนะ ไม่ใช่ว่า พระพุทธเจ้าไปแสดงธรรม เจ้าลัทธินะอันนี้เจ้าลัทธิใหญ่นะเออ เจ้าลัทธิใหญ่ ต่อไปบทที่ห้า โปรดพระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าพิมพิสารก็ ไปที่ พุทธคยาศีสะ ภิกษุที่สำเร็จเป็นพระอรหันต์ไป หนึ่งพันสามร้อย รูป ลัทธิวัน เขาวงเล็บว่าสวนตาลหนุ่มรู้จักไหมสวนตาลหนุ่มทำไมพระภิกษุหนึ่งพันรูปอ่ะ โปรดพระเจ้าพิมพิสาร เออ เออลัทธิ ลัทธิแปลว่าไม้ตะ ไม้ตะพด พอโอโพโพดอพด ไม้ตะพดว่ะ ลัทธิอ่ะ สวนตาลหนุ่ม นะ เขาก็ใช้ว่าสวนตาลหนุ่ม ไม่รู้ว่าจะ แสดงว่าถ้าไป ต้นถ้ามันแก่ก็จะบอกสวนตาลแก่อีละท่า มันเป็นเรื่องที่เราต้องศึกษามากเลยนะ นักศึกษาทั้งหลาย อืม ที่เรารู้กันนี่มันยังไม่ เอ๊ะอึ่งมันมีหางไหม โปรดพระเจ้าพิมพิสารเนี่ย สิบเอ็ดนหุต บริวาร บรรลุ ได้ดวงตาเห็นธรรม อีกหนึ่งนหุต เกิดความเลื่อมใสในพระรัตนตรัย อ่านพร้อมกัน ความปรารถนาของพระเจ้าพิมพิสารหนึ่ง
ขอให้ข้าพเจ้า ได้รับพระบรมราชาภิเษก
ภิเษกเป็นพระเจ้าแผ่นดินใน มคธรัฐ
สอง
ขอพระ พระอรหันต์ผู้ตรัสรู้เองโดยชอบ
ของข้าพเจ้า
สาม
ให้ข้าพเจ้าได้เข้าไปนั่งใกล้พระอรหันต์
สี่
ธรรมเทศนาแก่ข้าพเจ้า
ห้า
ขอให้ข้าพเจ้าได้รู้ทั่วถึงธรรม ของพระอรหันต์องค์นั้น
อันนี้คือความปรารถนาของพระเจ้าพิมพิสารสำเร็จลงแล้ว วิธีการต่างๆที่ แสดงธรรมตรงนี้เนี่ย เอ่อหมายความว่าบริวารของพระเจ้าพิมพิสารเนี่ย บางคนก็เลื่อมใสบางคนก็ไม่เลื่อมใสอ่ะ จงให้ อุรุเวลกัสสปะแสดงปาฏิหาริย์ขึ้นไป รุ่งขึ้นแล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยหนึ่งพันสามรูปเนี้ย ก็ พระเจ้าพิมพิสารก็ถวายอังคาสคือถวายอาหารนะอังคาส โภชนะอัปปนีตเสร็จแล้วก็ ถวายอุทยาน เวฬุวัน คือป่าไผ่ อ่า วัด จึงเป็นวัดแห่งแรก ในพุทธศาสนาก็ต้องออกกันนะดูนะ อุทยานเวฬุวันเป็นสังฆาราม ให้กับ พระพุทธเจ้า การรับการรับก็รับด้วย เหมือนเทน้ำใส่พระหัตถ์อ่ะ เออ แต่เราก็เอาการกรวดน้ำมาอุทิศบุญ กรวดน้ำเป็นการอุทิศบุญให้ อันนี้แนวของพระสูตรนะโปรดปัญจวัคคีย์โปรดยสากุลบุตรโปรดชฎิล อ่าเนี่ย ให้ให้ลำดับเหตุการณ์ต่างๆอ่า บทที่สอง อัครสาวก อัครสาวกดูนะ มี อุปติสสะโกริตะเนี่ย มีบริวารอยู่ สองร้อยห้าสิบคน ไปไหนเนี่ยมันจะ ให้บริวารหามันไปล่ะ ไอ้พวกเนี้ย ก็แสดงว่ามันบริวารอันนี้ก็ต้องรวยใช่ไหม เออก็ต้องรวย มีบริวาร เสร็จแล้วก็ตั้งกติกากันไว้ว่า วันนั้นไปเที่ยวดูความสนุกสนานมันไม่เกิด เออคนดูก็จะต้องเกิดแก่เจ็บตาย เออคนเล่นก็ต้อง เออก็เลยไม่ไม่มีความสุข หมดความสุขกัน เลยก็บอกกันบอกว่าใครไปแสวงหาโมกขธรรมดีกว่า ใช่ไหม เออ โมกขธรรม ทำไมจึงเกิดโมกขธรรมขึ้นมาได้วันนั้นน่ะสัญญา หรือนาม